ต้องมาทำงานนะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ การแสดงชุดสุดท้ายที่ได้ชมกันไป มีความระอกเร้าใจเป็นการประชันกันระหว่างสองฝั่งนะครับของการแสดงระนาด ซึ่งนั่นก็คือ การแสดงของลูกหลานของเรานะครับ
ค่ะต่อไปนะคะ we um, we are going to take a fifteen minutes break. We have a snack, fruits and drink available in the back. During the break, we will have the raffle. If you still interested, we still have a ticket available.
ครับการต่อไปนะครับจะเป็นการบริการอาหารว่างนะครับ ก็จะมี ทั้งขนมและก็น้ำดื่มนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ และช่วงเวลาที่พวกเรากำลังพักเบรกนี้ก็จะมีลำดับต่อไปก็จะเป็นการจับรางวัลฉลากนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านไหนที่ยังไม่มีฉลากสามารถที่ยังจะซื้อได้นะครับทางคณะกรรมการของเราก็ยังมีพอ ซึ่งวันนี้ก็มีสี่รางวัลหลักใหญ่ๆเลยนะครับ
อือฮึ
พูดไปเรื่อยๆไหม หรือว่าไง?